มาตอบคำถามคนออนไลน์กันดีกว่าครับ วันนี้คนออนไลน์ถามว่า เห็นหลายคนเนี่ยมีความเก่งกาจมากๆเลยเนาะหลายคนแบบไลฟ์เก่งมากนะขายของก็ดีนะฮะหรือว่าจะสร้างทีมขายก็ดีเก่งมากๆเลย หน้าตาก็ดีการแต่งตัวก็ดี แต่พอมามองตัวเองโหเราไม่มีความสามารถอะไรเลย เราไม่เก่งเลย หน้าตาไม่ดี แถมเราอาจจะไลฟ์ไม่เป็นด้วยซ้ำไปนะครับก็เลยถามมาว่า ไม่ค่อยมีกำลังใจที่จะทำโอ้โห อยากจะบอกว่าคนเก่งๆเหล่านั้นนะครับ กว่าที่เขาจะเก่งได้เนี่ยเขาก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน เขาก็ต้องมีประสบการณ์ใช้ประสบการณ์ จุดเริ่มต้นก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ก็คือเกิดเหมือนเหมือนเหมือนคุณนี่แหละนะรู้สึกแย่รู้สึกประมาทรู้สึก ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า แต่ว่าความตั้งใจนั้นสำคัญมากกว่านะครับ คือวันนี้ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจที่จะทำเงินเนาะอย่างผมเองเนี่ยตอนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยเรามีความมั่นใจนะครับ เราตั้งใจอย่างเดียวคือเราต้องการสร้างรายได้ เราต้องมีรายได้เสริม เราต้องมีเงินเข้ามาช่วยตนเองและครอบครัว ซึ่งมันสิ่งเป็นเป็นสิ่งที่เราแบบเออเราตั้งเอาไว้เลย ดังนั้นการพัฒนาความรู้เป็นสิ่งสำคัญ เรียนรู้สิครับ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเรียนรู้เป็นเป็นคนเก่งนะครับ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเรียนรู้เป็นกูรู ไม่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเรียนรู้เป็นโค้ชไม่ เรียนรู้ในงานที่คุณทำให้มันเชี่ยวชาญเท่านั้นเองนะครับ ปัจจุบันนี้งานออนไลน์นะครับ คุณไม่ต้องไปยึดติดเรื่องของรูปลักษณ์เรื่องของแรงสิ้น ขอแค่คุณมีความจริงใจนะครับ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด เป็นอย่างไรเป็นอย่างนั้น แต่ความตั้งใจคุณต้องสูงนะครับ แล้วก็กระบวนการศึกษาของคุณ ความรู้ที่คุณจะมอบมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเนี่ย ต้องเป็นความรู้ที่คุณต้องเชี่ยวชาญ และที่สำคัญคือต้องเกิดจากความจริงใจของคุณเป็นหลักเลยฮะ และผู้คนก็จะมองเห็นเราว่าเรามีความจริงใจในการที่จะแบ่งปันความรู้ ในการที่จะแบ่งปันเพื่อนำพวกเขาเนี่ยมาสร้างรายได้กับเราหรือเปล่า แค่นั้นเองนะครับ งานออนไลน์ปัจจุบันอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ คุณจะไลฟ์อยู่ที่ไหนก็ได้ จะไลฟ์อยู่กลางทุ่งนา ไลฟ์อยู่กลางป่า ได้หมด คุณจะใส่เชิ้ต คุณจะใส่เสื้ออะไรไม่มีผลนะครับ ผลมันอยู่ที่ความจริงใจและความเป็นตัวของตัวเอง อันนั้นสำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่า ผม ก็เข้ามาทำงานออนไลน์ สิบ กว่าปี ก็ไม่ได้มีความเก่งกาจ ไม่ได้อยากเป็นกูรู ไม่ได้อยากเป็นโค้ชครับ แต่สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดคือ ผมต้องการสร้างรายได้ ผมต้องการมี passive ในระบบออนไลน์ของผม และทุกครั้งเวลาผมมีอะไรดีๆเนี่ย ผมจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆชาวออนไลน์เสมอว่า เฮ้ย ตรงนั้นมันดี ตรงนี้มันดี ตรงนั้นมันดี เพื่อที่หลายๆคนนะครับ ที่กำลังประสบปัญหาในการสร้างรายได้ ประสบปัญหาในการหางานออนไลน์เนี่ย ได้มีโอกาสมาศึกษาแค่นั้นเองนะครับ อย่างผมตอนนี้ผมทำอยู่ ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปศึกษาดูว่าระบบการทำเงินของผมมันเป็นอย่างไรนะดังนั้นใครที่สนใจเรื่องการสร้างรายได้ ก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับ เผื่อว่าเป็นโอกาสดีๆที่คุณจะได้เรียนรู้ครับ